เตรียมต้อนรับการเปิดตัวของ HONOR X7d Series มือถือราคาประหยัดที่มีคุณภาพสูง และเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับผู้ที่ต้องการความสะดวก และความทนและคุ้มค่าในการใช้งาน HONOR แบรนด์เทคโนโลยีที่มีชื่อเสียงระดับโลกกำลังเตรียมเปิดตัวรุ่นใหม่ล่าสุดของ X7d Series ซึ่งเป็นสมาร์ทโฟนที่มีคุณสมบัติที่เหนือกว้าง และมีราคาที่เข้าถึงได้ด้วยดีไซน์แข็งแกร่ง และฟีเจอร์ AI ที่เข้มข้น HONOR X7d Series มั่นใจว่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับผู้ใช้งานทุกกลุ่มอย่างเหมาะสม รุ่น X7d Series มีทั้งหมด 2 รุ่น คือ HONOR X7d 4G และ HONOR X7d 5G ทั้งสองรุ่นมีคุณสมบัติที่เหนือกว้าง และมีความทนทานที่สูง ด้วยมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น ระดับ IP65 และการรับรองระดับพรีเมียม 5 ดาวจาก SGS ที่สามารถทนต่อการตกกระแทกสูงสุด 2 เมตร นอกจากนี้ยังมีปุ่ม AI Button ที่ช่วยเข้าถึงคำสั่ง และฟีเจอร์สำคัญได้อย่างรวดเร็ว และฟีเจอร์ AI Eraser ที่ช่วยลบสิ่งรบกวนในภาพอย่างแน่นอน และแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ 6500 mAh ที่รองรับการใช้งานได้ยาวนานตลอดวัน HONOR X7d 4G มีกล้องหลักความละเอียดสูงถึง 108MP ที่เก็บรายละเอียดได้อย่างคมชัด และกล้องเซลฟี่ด้านหน้าความละเอียด 8MP ที่เหมาะสำหรับการแชร์ลงโซเชียล และวิดีโอคอลกล้องหน้า และหลังรองรับการบันทึกวิดีโอ 1080p พร้อมฟีเจอร์ HDR และระบบ AI ที่ช่วยเพิ่มความสดใสให้กับภาพในทุกสภาพแสง สำหรับ HONOR X7d 5G มีชิป Qualcomm Snapdragon 6s Gen 3 ที่ช่วยประหยัดพลังงาน และควบคุมอุณหภูมิได้ดีพร้อมสมดุลระหว่างการใช้งานทั่วไป และการประมวลผลกราฟิกทำให้รองรับการเชื่อมต่อ 5G และมอบประสบการณ์มัลติมีเดีย และการเล่นเกมที่ลื่นไหลอย่างเหนือชั้น นอกจากนี้ HONOR ยังเตรียมพบกับแท็บเล็ตมินิคุณภาพดี HONOR Pad X7 ที่รองรับการโทรเข้าออกมาพร้อมหน้าจอขนาดใหญ่ 8.7 นิ้ว และแบตเตอรี่ความจุ 7020 mAh ที่ให้การใช้งานยาวนานไร้กังวลเรื่องแบตหมดเร็วเหมาะสำหรับเด็ก และผู้สูงอายุที่ต้องการสมาร์ทโฟนหน้าจอใหญ่ ในราคาที่คุ้มค่าและจับต้องได้ เตรียมพบกับ HONOR X7d Series และ HONOR Pad X7 ที่จะวางจำหน่ายตั้งแต่วันที่ 23 ตุลาคม 2568 เป็นต้นไป ที่ HONOR Experience Store ทุกสาขาร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ และแพลตฟอร์มออนไลน์ชั้นนำ Shopee พร้อมโปรโมชั่นสุดคุ้มและของแถมพิเศษ มากมาย ผู้ที่สนใจสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์ www.honor.com/th หรือติดตามข่าวสาร และกิจกรรมดีๆ จากทาง HONOR ได้ที่ Facebook HONOR Thailand